บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ของข้าพเจ้านาย Therdsak jitboon ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สังเคสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตติง ปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจาโรกาธาตุอิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทาวาสกิยานัง เทวานัง อัต อัตตโหสิอยังโขภควา สักเคสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวาเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตติง ปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจาโรกาธาตุอิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังมัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาปาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาภิ นามะภรวาปุริโส สัมมัจจิตังวาปาหัง ปาสาเลยะภาสา ลิตังวาปาหังสามิเจยะ เอวเมวะ สุตตาวาเสสุเทเวสุ อัตถรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตา เอกัมมันตังอตัง อัตถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสีมหาสมโยปวนะสมิงเทวกายาสมากาตาสมาคตา อากาตัมมหะอิมังธัมมะสมายัง ตักกิตาเยวะอปะระจิตตสังมันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันทระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอันตโนอุชุกมะอุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิกเหตวา อินทาริยานิรักขันติปฏิตาติ อคโตอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเจตวาคีรังเจตวาปริตัง อินทคีรัง โออัจจมะมะเมชาเตรักขันติสุทธาวิมาลา จักขุ มตาสุตตาสุสูนาคาติอคโตอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตกมิสสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสสังเตหังเทวกายัง ปริปุเรนสันตีติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกาตตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุ สังมัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัตตานังอระหะโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานัง เอตพระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยตาปิมยหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาตคมัตตานังอระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิมยหังเอตระหิอิจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนะมามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนะมามิ เตสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นะมามิ ตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกาโรธะ ภสิสามีติเอวัมพันเต ปันติโขภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะตโวจะ สิโลกามนุษย์ มนุษย์กัสสามิ ยัตตะภุมมาทัตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมพรัง พหิต ตพหิตตามหาอิตา ปุถุสิหาวะสันสันลีนะสันลีนาโรมะ หังสาพิสัมพุโน โอตา โอตาตมะนาสาสุทธา วิปัสสนมะ นาวิลา ปิญโยปัจจ สัตเตสัจยัตวา วเนกปีลวัตเวตโตอายันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิจานาถาภิกโว เตจะอัตตปะมะครุงสุตวาพุทธสัสสนัง เตสัมปาตุราหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตังมัตตคุงสหัสสังอัฏฐสัตริง สตังอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัตตสุงอเปเกนังอเปเกนันต มัตตคุงทิสาทิพาปุผาอหุง ตัจจะสัพพังอภิยายะววกิตวานะจักขุมาตโตอมันทยิ สัทธา สาวเกสาทเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิจานาถาภิกโว เยโวหังกิตตยิสามิคิระหิอนุบุพโส สัตวา สัตตสหัสสาวยัคขาภุมมา กปิลวัฏฐวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง จัสสะหัสสาเห มะวตายคานานันทวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สาตาคีรา ติสหัสสายคานานันตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อิเจเต โสสาสสหัสสายคานานันทวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานานันทวันทิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ภุมพิโรราชาคยิโกเวปุรสะ นิเวสนัง ปิญโยนังสตะ สหัสสังยคานังปุริ ปุยิรุปาสติภุมพิโร ราชคยิโก โสภคาสมิติงวนัง ปุริมัจจาทิสังราชาทัตตารัตโธปสาสติ คันธัมพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิทัสสะภาโวอิทัมมนามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ตักกินัจจาติสังราชาวิรูหะ โหตัปปาสติ ปุมนันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธสีปสะภาโวอิทัมมนามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปัจจิมัจจาติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิทัสสะภาโวอิทัมมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง อุตตรัจจติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิทัสสะภาโวอิทัมมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถตะกิเนนะวิรูสะ หะโก ปัจจิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจะทุโรทิสา ตันตันละมานาอัตถังโสวเนกปีลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัจจานิกาสถา มายากุเนนตุเวเนนตุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโทจะ กินนุมันตุติมันตุจะปนาโตโอปามจุจะ เทวสุโตจะมัจจะมาตริ จินทเสโนจะคันธัมโพนะนะโนนะโหราชาจโนสโภ อาคูปัจจสิโขเวจะติมพรูสุริยวัจสาเอเต จันเยจราชาโนคันธัมปาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังอัฏฐากูนา ปัสสานาคา เวสาราสหตัจจกา คัมภ รัสสะตราอากูปายา คาสหยาติปิ ยามุนาต ทตะรัฏฐาจะ อากูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภาคะสมิติงวนัง เยนาคะ ราเจสหสา อารันติ ทิปาทิชาปกิวิสุตตะจักขู เวหายสาเต วนามัตนัปปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตาอภยันตตา นาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาอิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธัง จิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภารโต วาสะ วาสะวัสเสเต อิทิมันโตชุ ยะอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวนสา เวภจิตติสุติติจะ ปหาราโทนมุจิสหสตัจจะปริ พุทธานังสัพเพเวโรจะ นามกา สันในอิตวาปริงเสนังราชุปตะ มุปาคมุง สมโย ธานิปันตันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตตาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหเมตาคารุณาขยิกาอากูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทาคายาตเปนานันติ นานันตวันทิโนอิทิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนตูจะเทวาสารีจะ อัสมาจะ ตุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมากูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยามากูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาอากูมันทวราหกา วสุนังวาสโวเสโท โสโก ปาคะปุรินทโตทัสเสเตทัสถาคายาสพเพนานันทวันทิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง อัตาคูสาภูเทวาจระมัง กิสิขาริวาริวะ อริตกาจะโรจาจะอุมมาปุปปะ นิปาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนจกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาส วาสวะเนนิโสทัสสิเททัสธาคายาสัพเพนานันทวันทิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสามิติงวนัง สามนามหาสมนามนุสามนุสสุตมา กีตาปาตู ติกาอากูอากูมโน มโนปตุสิกาอัฏฐากูอรโยเทวาเยจาโรอิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสธาคายาสัพเพนานันทวันทิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสามิติงวนัง สุกากรุมมหาอรุณาอากูเตนะนะสาสห โอตาตะกายหาปะโมขาอากูเทวาวิจักขณา สาตามัตตาอารัคชา มิสกาจายสัสสิโนสถานังอากาปชุโน โยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสธาคายาสัพเพนานันทวันทิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง เขมิตาตุสิตายามา กันตกาจายสัสสิโน สัมปิตกา รามเสฏฐาโจตินามาจะอาสวา นิมมานรทิโนอาคูอัตาคูปะนิมมิตาทัสเสเตทัสธาคายาสัพเพนานันทวันทิโน อิทิมันโตยุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง สัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนานันทวันทิโน นานัมวะเยนะอคันจุง เยจัตเยตติสาสหวปุตตชาติมกิลัง โอคะตินนะ มะนาสวัง ทักเขโม ตะคะตะรังนาคัง จันตังวะอสิตาติตา สุพรัมมาปะระมันโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสภาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมะโลกานัง มหาพรัมมาพิติสติ อุปปันโตชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสเต อิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัจจะมัทธโนอาคา อาริโตปริวาริโต เตสเปอภิกันตา สินเตเทเวสพรัมมะเก มาราเสนาภิกามิปัสสะ กันนะสะมันทิยามันทิยัง เอถะ คัณณหัตถะ บันทัตถะ ราเกนะ บันทะมัตถุโว สมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจิตตาโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กัณณะเสนัง อเป อเปสยิ ปารินาตระมาหัจจะ สรังกันทวานะเภระวัง ยะถาวปา วุสโกเมโค ตถายโต สวิชชุติ ตตาโสปัจจุทาวันติ สังคุโตอัสสยังวเส ตัจจะสัพพังอภิญายะ ววกิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสารเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโว เตจะอัตถปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง วีตะราเกหิปะกามุง เนสังสัมมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคมา ปายาติตายสัสสิโน โมตติสหภูเตหิ สาวเกเต ชเนสุตาติ